อ่าตอนนี้ญี่ปุ่นมาสอนญี่ปุ่นครับ ยูกิสอนดิยูกิสอนเอาวิธีไปเอายูกิสอนให้ดูสอน
สองบาทสองบาท
อ่า อ่า
สองบาท
อ่าโอเคเอา
นั้น
ไปที่กระลาต่อยอ่าอย่าเช็ดดิอย่าเช็ดดิช้าไปเร็วนี้เร็วนี้ปังปังอ่ามือสะโพกสะโพกปิดสะโพกปัดเอายืดยืดที่ความสะโพกอ่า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 เร็วนี่เร็วกว่านี้
No. No.
อ่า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 สะบัดสะโพกอีกโอเคไหมโอเคไหมโอเคโอเคโอเคไม่เช็ดดิไม่เช็ดดิไม่เช็ดดิไปเลยเขาก็บอกให้เราไปเลยเราจะไปดึงมันทำไมอ่ะอ่าไปอีกหมุนไปอีกเอาให้สุดเสือให้สุดอ่าเลยเอาเร็วๆเลยปั๊บปั๊บทีเดียวมาชิงชิงกันละนั่งอยู่นี่เราอยู่นี่ดิปั๊บมาจากข้างบนนี่ชิงกันละขึ้นอย่างนี้เอาอ่าเน้นไปเร็วนี่เร็วนี่อ่าญี่ปุ่นได้สอนญี่ปุ่นแล้วเร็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 วดีมากอ่าเอาเวลาเวลาชิงกันละต่อยอย่างเงี้ยดีแล้วมืออยู่นี่ดีแล้วพอเราต่อยไปสักพักชิงกันละเอาลง ไม่ต้องลงพอปั๊บเราไปเลยอ่าโอเคไหมโอเคไหมโอเคสุดยอดสุดยอดอ่าสุดยอดเลยโอเคโอเคโอเค.